ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีครับ เคยเป็นไหมครับ ตั้งใจกินไขมันดีแบบเต็มที่เลยนะ แต่ทำไมกลับรู้สึกว่าแรงมันตก แล้วกล้ามเนื้อที่อุตส่าห์สร้างมาก็ดูเหมือนจะแฟบลง เรื่องที่มันน่าหงุดหงิดใจแบบนี้แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ มันเป็นคำถามที่คลาสสิกมาก ๆ เลยนะคะว่า เอ๊ะ ยิ่งกินไขมันดี ทำไมกล้ามเนื้อกลับยิ่งหายไปซะงั้น คือผลลัพธ์มันสวนทางกับความตั้งใจของเราสุด ๆ เลย ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้หลายคนท้อใจได้เลยทีเดียว แต่จะบอกว่าความจริงแล้วมันมีคำตอบซ่อนอยู่ครับ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าไขมันดีเนี่ยเขาไม่ใช่ผู้ร้ายตัวจริงหรอกครับ แต่ปัญหานี้มันเกิดจากกับดักที่เป็นเหมือนปฏิกิริยาลูกโซ่ครับ มาจากความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลย ซึ่งมันกำลังหลอกให้ร่างกายของเราเข้าใจผิดไปคนละเรื่องเลยล่ะครับ และนี่แหละครับ คือประเด็นสำคัญ เมื่อร่างกายรู้สึกว่า เฮ้ย พลังงานมันขาดแคลนนะ มันจะเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดทันทีเลยครับ และในโหมดนี้ร่างกายจะมองว่ากล้ามเนื้อเป็นของฟุ่มเฟือยครับ เป็นสิ่งที่ต้องกำจัดทิ้งเป็นอันดับแรกเพื่อความอยู่รอด ฟังดูน่ากลัวมากเลยใช่ไหมครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มสืบสวนกันเลยดีกว่า เพื่อที่จะเปิดโปงผู้ร้ายตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังการหายไปของกล้ามเนื้อ ซึ่งผมจะบอกว่ามันมีด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อที่มันเกี่ยวโยงกันแบบแยกกันไม่ออกเลยครับ ใช่เลยครับ 5 ข้อ ข้อผิดพลาดร้ายแรง 5 อย่างที่พอเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันเนี่ย มันจะกลายเป็นวงจรอุบาทว์ที่ทำให้ระบบร่างกายของเราแปรปรวนไปหมด โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย เรามาดูกันทีละข้อเลยดีกว่าครับ ข้อผิดพลาดข้อแรกและเป็นข้อที่พื้นฐานที่สุดเลยนะครับ คือการกินพลังงานโดยรวมไม่พอครับ คือหลายคนพอเริ่มกินไขมันดีปุ๊บ ก็มักจะไปลดอาหารส่วนอื่นๆ ลงซะเยอะเลย จนแคลอรี่รวมที่ได้รับเนี่ยมันต่ำกว่าพลังงานที่ร่างกายต้องการใช้ทั้งหมดในแต่ละวัน หรือที่เราเรียกกันว่า TDE อะครับ ซึ่งพอมันเป็นแบบนั้นร่างกายก็ไม่มีทางเลือกอื่นครับ นอกจากเริ่มสลายกล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานแทน ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า TDEE ของเรามันเท่าไหร่ เราประเมินคร่าวๆได้ง่าย ๆ ตามตารางนี้เลยครับ ลองดูไปพร้อมกันนะ เริ่มจากเอาส่วนสูงที่เป็นเซนติเมตรเนี่ยลบด้วย 105 ก็จะได้น้ำหนักที่เหมาะสมออกมา จากนั้นก็เอาไปคูณกับตัวคูณตามกิจกรรมของเราเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานนั่งโต๊ะ ยืน เดิน หรือใช้แรงงานหนัก ก็จะพอรู้เป้าหมายพลังงานของตัวเองแล้ว จำไว้นะครับว่าตัวเลขนี้คือเป้าหมายแคลอรี่ขั้นต่ำที่เราไม่ควรกินน้อยกว่านี้เด็ดขาด มาต่อกันที่ข้อผิดพลาดที่ 2 ครับ ข้อนี้หลายคนพลาดแบบไม่รู้ตัวเลยนะ คือการเน้นกินไขมันดีแค่ชนิดเดียวมากเกินไป คิดภาพตามนะครับ แบบว่าราดน้ำมันมะกอกในทุกมื้อเลย แต่ลืมไปว่าจริง ๆ แล้วร่างกายเราต้องการสัดส่วนของไขมันที่มันสมดุลกันครับ ทั้งไขมันอิ่มตัว ไขมันเชิงเดี่ยว และไขมันเชิงซ้อน เพื่อจะเอาไปใช้ซ่อมแซมและสร้างเซลล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด โดยเฉพาะในกลุ่มไขมันเชิงซ้อนนะครับ สิ่งที่สำคัญแบบสุดๆ เลยนะ คือสัดส่วนระหว่างโอเมก้า 6 ต่อโอเมก้า 3 ครับ สัดส่วนในอุดมคติเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ 1 ต่อ 1 หรืออย่างมากก็ 2 ต่อ 1 แต่รู้ไหมคะว่าทุกวันนี้เป็นยังไง คนส่วนใหญ่มักจะได้รับโอเมก้า 6 จากน้ำมันพืชแปรรูปเยอะมากๆ จนสัดส่วนมันพุ่งไปถึง 20 ต่อ 1 เลยทีเดียว ซึ่งสัดส่วนที่เพี้ยนไปขนาดนี้แหละครับ ที่มันไปขัดขวางกระบวนการฟื้นฟูและสร้างกล้ามเนื้อของร่างกายอย่างรุนแรง และนี่คือจุดเปลี่ยนเลยครับ จุดที่ความตั้งใจดีๆ ของเราพังไม่เป็นท่า ข้อผิดพลาดที่ 3 คือการจับคู่อาหารผิดครับ คือพอเรากินไขมันปริมาณสูงพร้อม ๆ กับแป้งหรือน้ำตาลเข้าไปเนี่ย ร่างกายจะงงทันทีเลยว่า เอ๊ะ จะใช้พลังงานจากไหนก่อนดี แล้วมันก็จะเรียกผู้จัดการออกมาตัดสินใจครับ ซึ่งผู้จัดการคนนั้นก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลิน แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ พออินซูลินถูกปล่อยออกมาเยอะมากๆนะครับ มันจะออกคำสั่งเด็ดขาดเลยว่า เฮ้ย หยุดเผาไขมันเดี๋ยวนี้ แล้วเอาไขมันทั้งหมดที่เพิ่งกินเข้ามาเนี่ยไปเก็บสะสมให้หมด ผลก็คือไขมันดีที่เราเพิ่งกินเข้าไป ไม่ได้ถูกใช้เป็นพลังงานเลยครับ แต่กลับถูกนำไปเก็บจนเกลี้ยง หลักการที่ถูกต้องก็คือ กินไขมันคู่กับโปรตีนและผัก เพื่อควบคุมอินซูลินให้อยู่ในระดับต่ำๆเข้าไว้ครับ ข้อผิดพลาดที่ 4 อันนี้ก็เจอบ่อยมาก คือการออกกำลังกายผิดประเภทครับ หลายคนพอรู้สึกว่าไขมันเริ่มสะสม ก็จะไปโหมทำคาร์ดิโอหนักขึ้น แต่การทำคาร์ดิโอที่หนักและนานเกินไปเนี่ย มันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อว่าคอร์ติซอลครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้แหละที่มีฤทธิ์สลายกล้ามเนื้อโดยตรงเลย แต่ในทางกลับกัน การเล่นเวทหรือ weight training จะไปกระตุ้น growth hormone แล้วก็สร้างเตาเผาไขมัน หรือที่เรียกว่าไมโตคอนเดรียนั่นเองครับ และทั้งหมดที่ว่ามาไอ้4ข้อที่ผ่านมาเนี่ย มันจะมาบรรจบกันที่ข้อสุดท้ายครับ คือการนอนที่ไม่มีคุณภาพ คือช่วงเวลาที่เราหลับลึกเนี่ย มันเป็นช่วงที่ growth hormone จะออกมาซ่อมแซมกล้ามเนื้อ แต่พอฮอร์โมนมันวุ่นวายจากข้อผิดพลาดก่อนหน้า กระบวนการนี้มันก็เลยไม่เกิดขึ้น สัญญาณเตือนที่ชัดๆ เลยก็คือ อาการนอนไม่หลับ ตื่นกลางดึกช่วงตีสองสามหรือว่าต้องลุกไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆ นั่นเองครับ เอาละครับ พอเรารู้สาเหตุทั้งหมดแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาพลิกเกมกันบ้าง ไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ เพราะวิธีแก้ไขเนี่ยมันตรงไปตรงมามากๆ เราจะมาดูแผนปฏิบัติการ 4 ขั้นตอนที่ทำตามได้จริง เพื่อหยุดวงจรทำลายกล้ามเนื้อ แล้วมาเริ่มวงจรการสร้างใหม่กันครับ แผนมันง่ายมากเลยครับ ก็แค่ทำตรงกันข้ามกับไอ้5ข้อที่เราพลาดไปนั่นแหละ เริ่มจากกินให้ถึงเป้าหมาย TDEE แล้วก็จับคู่ให้ถูก 2 คือปรับโฟกัสไปที่ Weight Training เพื่อส่งสัญญาณให้ร่างกายรักษากล้ามเนื้อเอาไว้ ซึ่งพอทำสองข้อแรกได้ดีนะ คุณภาพการนอนก็จะดีขึ้นเองโดยอัตโนมัติเลยครับ และสุดท้ายคือให้เวลาร่างกายหน่อย สักเดือนหนึ่งเพื่อให้มันได้ปรับตัวและสร้างเครื่องจักรเผาผลาญไขมันขึ้นมาใหม่ ทีนี้ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นแค่ทฤษฎีหรือเปล่า จะทำได้จริงหรอ จะบอกว่าไม่เลยครับ ผลลัพธ์ที่ได้มันทรงพลังและเกิดขึ้นได้จริงกับทุกคน เรื่องราวต่อไปนี้คือข้อพิสูจน์ที่มีชีวิตที่จะทำให้ข้อสงสัยทั้งหมดหมดไปเลยครับ นี่คือเรื่องราวของคุณผู้หญิงท่านหนึ่ง ในวัย 75 ปีครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด 75 ปี และนี่คือผลลัพธ์ที่น่าทึ่งในเวลาไม่ถึง 1 เดือนครับ สังเกตดีๆนะครับว่าน้ำหนักตัวเนี่ยลดลงไปแค่ครึ่งกิโลเอง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปแบบมหาศาลคือ มวลกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นมาถึง 1.3 กิโลกรัม ในขณะที่เปอร์เซ็นต์ไขมันลดฮวบลงไปถึง 4%นี่แหละครับคือการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบร่างกาย หรือ body recomposition ของจริง ไม่ใช่แค่การลดน้ำหนักธรรมดา เรื่องราวนี้มันพิสูจน์ให้เห็นแบบชัดๆเลยนะครับว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขจริง ๆ ถ้าเราเข้าใจและทำตามระบบของร่างกายอย่างถูกต้องแล้วแล้วก็ การเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เสมอครับ มาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้เนี่ย มันสรุปได้เป็นภาพใหญ่ภาพเดียวเลยครับ นั่นก็คือกุญแจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่การเลือกกินอาหารชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่มันคือการบริหารจัดการระบบทั้งหมดของร่างกายนั่นเอง ผมอยากให้จำ3ข้อนี้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย 1. พลังงานต้องถึง อย่าอดอาหารเด็ดขาด 2. ฮอร์โมนคือผู้ควบคุม จัดการอินซูลินให้อยู่หมัดเพื่อเปิดโหมดเผาผลาญไขมัน และ 3. กล้ามเนื้อสร้างจากการต้านแรงไม่ใช่การวิ่ง ให้ความสำคัญกับการฝึกแบบมีแรงต้าน เพื่อสร้างเตาเผาไขมันของเราขึ้นมาครับ สุดท้ายนี้ก็อาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนกันใหม่นะครับว่า หรือบางทีกุญแจสำคัญมันอาจจะไม่ใช่แค่ชนิดของอาหารที่เราเลือกกิน แต่เป็นความเข้าใจในระบบทั้งหมดของร่างกายกันแน่ การเปลี่ยนมุมมองเพียงเล็กน้อยนี้ อาจจะปลดล็อกศักยภาพของร่างกายได้อย่างยั่งยืนเลยทีเดียวค่ะ
เคยเป็นไหมคะ ตั้งใจกินของดีๆ เพื่อสุขภาพเลยนะ อัดไขมันดีเข้าไปเต็มที่ทั้งน้ำมันมะกอกอะโวคาโด ถั่วต่างๆ แต่พอผ่านไปสักพักกลับรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมแรงมันตกๆ ส่องกระจกแล้วรู้สึกว่ากล้ามเนื้อที่เคยมีมันดูแฟบๆลงไปซะอย่างนั้น นี่คือโจทย์ที่เราได้รับมาวันนี้เลยค่ะ เป็นปัญหาคลาสสิกที่หลายคนเจอแล้วก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่ได้มาเพื่อไขปริศนานี้กัน เป้าหมายของเราคือการชี้ให้เห็นว่าปัญหาจริง ๆ อาจไม่ได้อยู่ที่ไขมันดีเลยค่ะ แต่อยู่ที่กับดัก 5 ข้อที่มันทำงานเชื่อมโยงกันเป็นระบบ ซึ่งคนรักสุขภาพหลายคนมักจะพลาดไปโดยไม่รู้ตัว
ใช่เลยครับ ประเด็นที่น่าสนใจมากในข้อมูลชุดนี้คือ มันชวนให้เรามองภาพรวมของร่างกาย ไม่ใช่แค่จ้องไปที่สารอาหารชนิดใดชนิดหนึ่ง กับดักทั้ง 5 ข้อนี้มันเหมือนโดมิโนเลยครับ พอตัวแรกล้ม มันก็จะล้มต่อไปเป็นทอดๆ จนสุดท้ายผลลัพธ์ มันตรงข้ามกับที่เราตั้งใจไว้ทั้งหมด การจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ เราต้องมองมันเป็นระบบที่ต่อเนื่องกันครับ
โหฟังดูเหมือนเป็นคดีสืบสวนสอบสวนเลยนะคะเนี่ย งั้นหนูว่าเรามาเริ่มกันที่จุดที่ข้อมูลนี้เน้นย้ำว่าเป็นเหมือนกระดุมเม็ดแรก ที่ถ้าติดผิดก็จะผิดไปทั้งหมดเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือกับดักข้อแรก พลังงานรวมไม่เพียงพอ หรือพูดง่ายๆก็คือกินน้อยเกินไป
ถูกต้องครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดเลย หลายคนพอได้ยินคำว่ากินไขมัน ก็จะเกิดความกลัว เลยไปตัดลดอาหารกลุ่มอื่นออกไปเยอะมาก โดยเฉพาะพวกแป้งกับโปรตีน ผลก็คือแคลอรี่รวมต่อวันที่ได้รับ มันต่ำกว่าที่ร่างกายต้องการใช้จริง หรือที่เราเรียกว่าภาวะ energy deficit พอร่างกายรู้สึกว่าพลังงานขาดแคลน มันจะเปิดสวิตช์เข้าสู่โหมดเอาตัวรอดทันทีเลยครับ
แล้วนี่โหมดเอาตัวรอดนี่ร่างกายมันทำอะไรบ้างคะ
สิ่งแรกที่มันทำและเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนที่อยากหุ่นดีก็คือ มันจะเริ่มมองหาสิ่งที่สิ้นเปลืองพลังงานที่สุดในร่างกายเพื่อกำจัดทิ้งครับ และอันดับหนึ่งใน list นั้นก็คือกล้ามเนื้อของเราเองนี่แหละ ร่างกายจะเริ่มกระบวนการสลายกล้ามเนื้อหรือ catabolism เพื่อเอาโปรตีนมาใช้เป็นพลังงานสำรอง พูดง่ายๆคือ แทนที่จะได้สร้างกล้าม กลับกลายเป็นว่าเรากำลังทำลายมันทิ้ง ด้วยการอดอาหารโดยไม่รู้ตัว การจะรักษากล้ามเนื้อไว้ได้ มันต้องการเชื้อเพลิงที่เพียงพอครับ
ชัดเจนเลยค่ะ แต่คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่า เพียงพอของเรามันคือเท่าไหร่ เพราะแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน
ในข้อมูลมีหลักการคิดแบบคร่าวๆที่เข้าใจง่ายมากครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เขาเรียกว่าการหาค่า TDEE เบื้องต้น เริ่มจากหาน้ำหนักตัวในอุดมคติก่อน สมมุติว่ามีคนสูง 175 เซนติเมตร ข้อมูลแนะนำให้เอา 105 ไปลบ ก็จะเหลือน้ำหนักในอุดมคติที่ประมาณ 70 กิโลกรัม ทีนี้ขั้นต่อไปคือดูไลฟ์สไตล์ ถ้าชีวิตประจำวันส่วนใหญ่นั่งทำงาน ก็เอา 70 ไปคูณ 25 ก็จะได้ประมาณ 1,750 แคลอรี่ หรือถ้าเป็นคนที่ต้องยืนหรือเดินเยอะหน่อย ก็คูณด้วย 30 ก็จะได้ประมาณ 2,100 แคลอรี่ นี่คือตัวเลขตั้งต้นที่ร่างกายต้องการแค่เพื่อรักษาสภาพเดิมนะครับ ไม่ใช่ตัวเลขสำหรับการอดอาหารเพื่อลดน้ำหนักเลย
เข้าใจแล้วค่ะ คือตัวแรกนี้เป็นเหมือนเส้นฐานที่ห้ามต่ำกว่าเด็ดขาด ถ้าไม่อยากให้ร่างกายรื้อกล้ามเนื้อตัวเองทิ้ง โอเค งั้นสมมุติว่าตอนนี้เรากินถึงแล้ว กระดุมเม็ดแรกติดถูกแล้ว แต่หนูว่ามันคงไม่ใช่แค่การกินอะไรก็ได้ให้ถึงแคลอรี่ใช่ไหมคะ คุณภาพของไขมันที่กินเข้าไป ก็น่าจะสำคัญเหมือนกัน ซึ่งนี่ก็คือกับดักข้อที่ 2 พอดีเลยใช่ไหมคะ เรื่องสัดส่วนของไขมันที่ไม่ถูกต้อง
ใช่เลยครับ พอเรากินในปริมาณที่มากพอ แล้วต่อไปคือเรื่องของคุณภาพที่ดีพอ ข้อมูลแนะนำสัดส่วนไขมันในอุดมคติไว้แบบนี้ครับ คือไขมันอิ่มตัว 30%ไขมันเชิงเดี่ยว อย่างในน้ำมันมะกอกหรืออะโวคาโด 50%และไขมันเชิงซ้อนอีก 20%แต่จุดที่ถือเป็นหัวใจสำคัญที่สุด และคนพลาดกันเยอะมาก อยู่ในกลุ่มสุดท้ายนี่แหละครับ คือสัดส่วนระหว่างโอเมก้า 6 ต่อโอเมก้า 3
โอเมก้า 6 กับ 3 เนี่ย ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ แต่ไม่เคยเข้าใจจริง ๆ ว่าทำไมสัดส่วนมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
มันสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ เพราะทั้งสองตัวนี้ทำงานตรงข้ามกัน โอเมก้า 3 ช่วยลดการอักเสบ ซ่อมแซมร่างกาย ในขณะที่โอเมก้า 6 ทำมากเกินไปจะกระตุ้นการอักเสบ สัดส่วนในอุดมคติที่ร่างกายจะฟื้นฟูตัวเองได้ดีที่สุด ควรจะอยู่ที่ 1 ต่อ 1 หรืออย่างมากไม่เกิน 2 ต่อ 1 แต่ที่น่าตกใจคือในอาหารยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะจากน้ำมันพืชแปรรูปราคาถูก อย่างน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันปาล์ม หรือน้ำมันข้าวโพด ที่อยู่ในอาหารสำเร็จรูปแทบทุกชนิดทำให้คนส่วนใหญ่ได้รับโอเมก้า 6 ในสัดส่วนที่สูงถึง 20 ต่อ 1 หรือมากกว่านั้นครับ
20 ต่อ 1 นั่นมันสูงกว่าเกณฑ์ไป 10 เท่าเลยนะคะ แล้วผลของมันคืออะไรคะ
ผลก็คือร่างกายจะตกอยู่ในภาวะอักเสบเรื้อรังตลอดเวลาครับ ลองนึกภาพว่าเราพยายามจะสร้างบ้าน หรือก็คือสร้างกล้ามเนื้อ แต่กลับมีคนคอยจุดไฟเผาบ้านเราอยู่ตลอดเวลา มันไม่มีทางสร้างเสร็จได้เลยครับ การอักเสบนี้จะไปขัดขวางกระบวนการซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้ออย่างรุนแรงทำให้ถึงจะออกกำลังกายไปก็ฟื้นตัวได้ไม่ดี กล้ามเนื้อไม่พัฒนาครับ
โอ้โห แค่สองข้อแรกก็เห็นภาพแล้วว่ามันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ คือต้องกินให้ถึง แล้วก็ต้องกินไขมันให้ถูกชนิดถูกส่วนด้วย แต่ในข้อมูลนี้มีจุดหนึ่งที่หนูอ่านแล้วทึ่งที่สุดเลย คือถึงเราจะทำสองข้อแรกมาเป๊ะๆ แต่ก็อาจจะพังได้ง่าย ๆ ด้วยกับดักข้อที่ 3 นั่นคือการจับคู่อาหารที่ผิดพลาด
จุดนี้คือจุดเปลี่ยนเกมของจริงเลยครับ กลไกที่ข้อมูลอธิบายไว้น่าสนใจมาก เขาเรียกว่า Randle Cycle หรือภาวะที่เซลล์เกิดอาการสับสน เมื่อเรากินไขมันปริมาณสูงกับแป้งหรือน้ำตาลปริมาณสูงเข้าไปพร้อมๆ กันเนี่ยครับ เซลล์มันจะงงๆอะครับว่า ฉันควรจะใช้พลังงานจากอะไรก่อนดี ระหว่างไขมันกับน้ำตาล
แล้วพอเซลล์สับสนร่างกายเราทำยังไงคะ
ร่างกายมีระบบจัดการที่เด็ดขาดมากครับ มันจะส่งผู้จัดการใหญ่ออกมาเคลียร์สถานการณ์ทันที ผู้จัดการคนนั้นก็คือฮอร์โมนอินซูลิน อินซูลินครับ
เดี๋ยวสิคะ อินซูลินนี่ หนูเคยได้ยินว่าเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับคนเป็นเบาหวานไม่ใช่หรอคะ ไม่เคยนึกเลยว่ามันจะมาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการคอยสั่งเรื่องพลังงานแบบนี้ด้วย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คนส่วนใหญ่จะรู้จักอินซูลินในแง่นั้น แต่จริง ๆ แล้วบทบาทพื้นฐานของมันคือฮอร์โมนแห่งการเก็บสะสมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำตาลในเลือดสูง อินซูลินจะถูกหลั่งออกมาเพื่อจัดการน้ำตาล แต่ในสถานการณ์ Randle Cycle ที่มีทั้งไขมันและน้ำตาลลอยฟุ้งอยู่ในกระแสเลือด อินซูลินจะออกคำสั่งที่เด็ดขาดมาก มันจะตะโกนบอกเซลล์ทั่วร่างกายว่า หยุดเผาผลาญไขมันเดี๋ยวนี้ และนำไขมันทั้งหมดไปเก็บสะสมทันที
โอ้โห แสดงว่ามื้อเที่ยงที่หลายคนกินสลัดอกไก่ราดน้ำสลัดใส ที่เป็นไขมันดี แล้วคิดว่า healthy แต่ไปตบด้วยครัวซองหรือชานมไข่มุก ที่เป็นแป้งบวกน้ำตาล นี่คือการกดปุ่มเก็บไขมันแบบเต็มๆเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไขมันดีๆ ที่เราตั้งใจกินเข้าไป ไม่ได้ถูกนำไปใช้เป็นพลังงานเลยแม้แต่น้อย แต่กลับถูกอินซูลินบังคับให้นำไปเก็บแทรกตามเซลล์ต่างๆ โดยเฉพาะเซลล์กล้ามเนื้อทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า กล้ามไขมัน intramuscular fat ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่อ่อนแอ บวมน้ำและทำงานได้ไม่เต็มที่ บางคนอาจจะรู้สึกเวียนหัว เพลีย หรือไม่มีแรงหลังกินอาหารบางมื้อ นี่ก็เป็นสัญญาณของการขัดกันระหว่างพลังงานสองชนิดนี้แหละครับ
ภาพชัดมากค่ะ แล้วหลักการจับคู่ที่ถูกต้องที่ข้อมูลแนะนำควรจะเป็นยังไงคะ
เขาให้หลักการที่ชัดเจนมากครับ คือพยายามแยกแหล่งพลังงานหลักออกจากกัน ถ้าเป็นมื้อที่เน้นไขมันสูง โดยเฉพาะไขมันในรูปน้ำมันสกัด เช่นการผัดผักด้วยน้ำมันมะกอก หรือสเต็กที่ราดซอสเนย ควรจับคู่กับโปรตีนและผักใบเขียวที่ไม่มีแป้ง แต่ถ้าเป็นมื้อที่ต้องมีแป้ง เช่น ข้าวกล้อง มันหวาน ก็ให้กินคู่กับโปรตีนและไขมันที่มาจากแหล่งธรรมชาติในปริมาณไม่สูงมาก เช่นอะโวคาโดครึ่งลูก หรือถั่วหนึ่งกำมือ และที่ต้องเลี่ยงเด็ดขาดคือการกินน้ำมันสกัดปริมาณสูงคู่กับแป้งหรือน้ำตาลโดยตรงครับ
พอฟังเรื่องอินซูลินแล้วหนูเริ่มเห็นภาพเลยค่ะว่ามันเป็นวงจรอุปบาทจริง ๆ คือพอกินผิดคู่ร่างกายก็เก็บไขมัน สลายกล้ามเนื้อ สัญชาตญาณแรกของคนส่วนใหญ่ก็คือต้องไป burn ออก
วิ่งหลู่ให้หนักขึ้น cardio ให้นานขึ้น แต่ในข้อมูลนี้กลับบอกว่า นั่นคือการเทน้ำมันลงบนกองไฟทำให้ทุกอย่างพังกว่าเดิมอีกใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ นั่นคือกับดักข้อที่ 4 ที่สมบูรณ์แบบมาก การออกกำลังกายผิดประเภท เพราะเมื่อร่างกายอยู่ในภาวะเครียดจากการขาดพลังงานและการสวิงของฮอร์โมนอยู่แล้ว การไป cardio หนักๆ นานๆ มันยิ่งไปกระตุ้นฮอร์โมนความเครียดตัวพ่อที่ชื่อว่าคอร์ติซอลให้หลั่งออกมามหาศาล
และเจ้าคอร์ติซอลนี่มันทำอะไรกับร่างกายเราครับ บทบาทหลักของคอร์ติซอลคือการหาพลังงานฉุกเฉินมาให้ร่างกายใช้เดี๋ยวนี้ และแหล่งพลังงานที่มันเข้าถึงได้ง่าย และเร็วที่สุด ไม่ใช่ไขมันที่สะสมตามพุงนะครับ แต่เป็นโปรตีนจากกล้ามเนื้อของเราเอง คอร์ติซอลจึงมีฤทธิ์สลายกล้ามเนื้อโดยตรง มันเหมือนกับว่าร่างกายกำลังตะโกนว่า ฉุกเฉินแล้ว รื้อเสาบ้านมาทำฟืนก่อนเลย ผลก็คือ ยิ่งวิ่ง ยิ่งเครียด ยิ่งกล้ามหาย วงจรมันเลยเลวร้ายลงไปอีกครับ
กลายเป็นว่ายิ่งพยายาม burn ไขมันด้วยการวิ่ง กลับยิ่งทำให้เตาเผาไขมันของเรา ซึ่งก็คือกล้ามเนื้อเล็กลงเรื่อยๆ แล้วเราควรจะออกกำลังกายแบบไหนดีคะ
ข้อมูลเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ดีมากครับ เขาบอกว่า weight training หรือการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน มันคือการสร้างโกดังเก็บพลังงาน และสร้างเตาเผาไขมันที่เรียกว่าไมโตคอนเดรียเพิ่มขึ้นในเซลล์กล้ามเนื้อ มันเป็นการส่งสัญญาณบอกร่างกายว่า เฮ้ย กล้ามเนื้อนี่สำคัญนะ ห้ามทิ้งเด็ดขาด แถมยังต้องสร้างเพิ่มด้วย ในขณะที่คาร์ดิโอที่มากเกินไป ในภาวะที่ร่างกายพังอยู่แล้ว มันคือการรื้อโกดังทิ้ง เพื่อเอาไม้ไปใช้เป็นพลังงานฉุกเฉิน ดังนั้นลำดับความสำคัญแรก ควรอยู่ที่การฝึกแบบมีแรงต้าน ไม่จำเป็นต้องหนักหน่วงเหมือนนักเพาะกายนะครับ แค่การ squat วิดพื้น หรือใช้ยางยืดที่บ้านอย่างช้าๆ ก็เป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อที่มีประสิทธิภาพแล้ว
หนูเห็นภาพครบวงจรแล้วค่ะ เราเริ่มจากการกินพลังงานน้อยไปทำให้ร่างกายเครียด กินไขมันผิดส่วนทำให้ร่างกายอักเสบ กินผิดคู่ทำให้อินซูลินพุ่งสูงแล้วสั่งเก็บไขมัน พอเห็นไขมันขึ้นก็ไปออกกำลังกายผิดประเภททำให้คอร์ติซอลยิ่งสลายกล้ามเนื้อ หนูว่าหนูนึกออกแล้วว่ากับดักข้อสุดท้ายคืออะไร มันต้องเป็นเรื่องการนอนแน่ๆ เพราะคนที่ผ่านสี่ด่านนี้มาได้ ไม่น่าจะนอนหลับอย่างมีความสุขได้เลย
ถูกต้องแม่นยำเลยครับ กับดักทั้ง 4 ข้อที่ผ่านมา มันส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพการนอนหลับของเรา และนี่คือบทสรุปของวงจรทำลายล้างทั้งหมด เพราะช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อ มันไม่ได้เกิดขึ้นในยิม แต่มันเกิดขึ้นตอนเราหลับลึก Deep Sleep ต่างหากช่วงเวลานี้คือช่วงทองที่ร่างกายจะหลั่ง Growth Hormone ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโตและซ่อมสร้างอย่างแท้จริงครับ
แล้วปัจจัยก่อนหน้านี้มันไปทำลายการนอนของเราได้ยังไงคะ
หลักๆ เลยคือฮอร์โมนที่แปรปรวนครับ โดยเฉพาะอินซูลินที่พุ่งสูงจากการกินผิดคู่ในมื้อเย็น จะรบกวนการเข้าสู่ภาวะหลับลึกอย่างรุนแรง ข้อมูลชี้ให้เห็นสัญญาณเตือนที่น่าสนใจครับ เช่น อาการนอนไม่หลับ การตื่นกลางดึกโดยไม่มีสาเหตุ โดยเฉพาะช่วงตี 2ถึงตี 3ซึ่งเป็นช่วงที่ตับทำงานหนักเพื่อจัดการน้ำตาล หรือแม้กระทั่งการต้องลุกมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนบ่อยๆ สัญญาณเหล่านี้บ่งบอกว่าระบบฮอร์โมนกำลังรวน และนั่นหมายความว่ากระบวนการซ่อมสร้างร่างกายด้วย growth hormone ก็จะไม่เกิดขึ้น กลายเป็นว่าเราใช้เวลาตอนตื่นเพื่อทำลายกล้ามเนื้อ และใช้เวลาตอนหลับไปกับการนอนที่ไม่มีคุณภาพ ไม่ได้ซ่อมแซมอะไรเลย
พอเห็นภาพรวมของกับดักทั้ง 5 ข้อที่เชื่อมโยงกันเป็นระบบแล้ว มันก็น่ากลัวนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความหวังซ่อนอยู่ เพราะถ้ามันเป็นระบบแสดงว่าทางแก้ก็ต้องเป็นระบบเหมือนกัน ข่าวดีก็คือทางแก้ไขมันตรงไปตรงมามาก คือแค่ทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับกับดักทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แค่เดินย้อนกลับเท่านั้นเอง สรุปเป็นแผนปฏิบัติการง่ายๆก็คือ 1. กินให้ถึงและถูกส่วน 2. จับคู่อาหารให้ถูกต้องเพื่อควบคุมอินซูลิน 3. ปรับโฟกัสการออกกำลังกายไปที่ weight training เป็นหลัก และ 4. พอฮอร์โมนเริ่มสมดุล คุณภาพการนอนจะดีขึ้นเองโดยอัตโนมัติ สิ่งสำคัญคือต้องให้เวลาร่างกายปรับตัวในช่วงแรก ซึ่งอาจใช้เวลาประมาณ 1 เดือนครับ
แล้วเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ในข้อมูลมีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆ เล่าให้ฟังด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ และเป็นเรื่องราวที่ทรงพลังมาก เป็นเรื่องของคุณผู้หญิงท่านหนึ่ง อายุ 75 ปี ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าหลักการทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ มันใช้ได้ผลจริงกับทุกคนทุกเพศทุกวัย สิ่งที่ท่านทำก็ง่ายมากครับ คือแค่ปรับการกินตามหลักการที่เราคุยกันทั้งหมด และออกกำลังกายเบาๆ ด้วยยางยืดอยู่ที่บ้าน โดยเน้นการเคลื่อนไหวที่ช้าและถูกต้อง
อายุ 75 ปีกับยางยืด ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่คนวัยนี้แค่รักษากล้ามเนื้อที่มีอยู่ไม่ให้หายไปก็ยากแล้ว นี่คือตั้งใจจะสร้างเพิ่มขึ้นมาใหม่เลย ผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้างคะ
ผลลัพธ์มันน่าทึ่งจนต้องอ่านซ้ำเลยครับ ในเวลาไม่ถึง 1 เดือน กล้ามเนื้อของท่านเพิ่มขึ้นมา 1.3 กิโลกรัม ลองนึกภาพตามนะครับ นั่นคือน้ำหนักของสเต็กเนื้อชิ้นใหญ่ๆ 1 ชิ้น ที่เพิ่มขึ้นมาเป็นกล้ามเนื้อจริง ๆ ในร่างกายของคุณยายวัย 75 ในขณะที่เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายลดลงจาก 32%เหลือ 28%และที่น่าสนใจที่สุดคือ น้ำหนักตัวบนตาชั่งของท่านลดลงเพียงเล็กน้อย แค่ครึ่งกิโลกรัมเท่านั้น
โห นี่มันคือการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบร่างกายหรือ body recomposition อย่างแท้จริงเลย ไม่ใช่แค่การลดน้ำหนักแบบธรรมดาที่เสียทั้งไขมันและกล้ามเนื้อไปพร้อมกัน นี่คือการเปลี่ยนไขมันมาเป็นกล้ามเนื้อ มันแสดงให้เห็นว่าถ้าเราเข้าใจและทำตามระบบที่ถูกต้อง ร่างกายมนุษย์มันมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ ไม่ว่าอายุจะเท่าไหร่ก็ตาม
ถูกต้องครับ นี่เป็นข้อพิสูจน์ที่ทรงพลังมากว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข และการกินไขมันดีอย่างถูกวิธีร่วมกับการปรับปัจจัยทั้ง 5 ข้อนี้ คือทางลัดที่มีประสิทธิภาพที่สุด ในการสร้างสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอก
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรคะ ดูเหมือนว่ากุญแจสำคัญมันข้ามเรื่องไขมันดีไปแล้ว แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการระบบฮอร์โมนทั้งหมดของร่างกายเราเลย
ถูกต้องที่สุดครับ ถ้าจะให้กลั่นหัวใจสำคัญ 3 ข้อสุดท้ายที่ต้องจำให้ขึ้นใจจากข้อมูลทั้งหมดนี้ก็คือ 1. พลังงานต้องถึง อย่าอดอาหาร ร่างกายต้องการเชื้อเพลิงเพื่อสร้างและรักษากล้ามเนื้อ 2. ฮอร์โมนคือผู้ควบคุม อินซูลินคือหัวหน้าใหญ่ ต้องจัดการให้อยู่หมัดด้วยการจับคู่อาหารที่ถูกต้อง และ 3. กล้ามเนื้อสร้างจากการต้าน ไม่ใช่การวิ่ง ให้ความสำคัญกับการฝึกแบบมีแรงต้านเป็นอันดับแรก เพื่อสร้างเตาเผาไขมันครับ
แล้วเหมือนจะมีอีกหนึ่งโบนัสสำหรับคนที่ทำทั้งหมดนี้ได้สำเร็จใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีข้อมูลที่น่าสนใจ ทิ้งท้ายไว้ว่า เมื่อร่างกายเปลี่ยนโหมดมาใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักได้สำเร็จ มันจะสร้างพลังงานสำรองชนิดพิเศษขึ้นมาที่เรียกว่าคีโทนส์ครับ ลองนึกภาพว่ามันคือเชื้อเพลิงคุณภาพสูงสำหรับสมองและกล้ามเนื้อ ที่น่าทึ่งคือข้อมูลชี้ว่าเจ้าคีโทนเนี่ยทำหน้าที่เหมือนผู้ช่วยชั้นยอดในการปกป้องและช่วยสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อด้วย มันจึงเป็นเหมือนตัวเร่งที่ทำให้เราสร้างกล้ามเนื้อได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องออกแรงหนักเท่าเดิม นี่คือกลไกที่ทำให้หลักการนี้ได้ผลอย่างน่าทึ่งในทุกช่วงวัยครับ
ข้อมูลทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นภาพใหม่เลยนะคะว่า การเปลี่ยนแหล่งพลังงานหลักของร่างกายจากน้ำตาลมาเป็นไขมัน อาจเป็นกุญแจสำคัญสู่ศักยภาพที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน นี่จึงเป็นคำถามที่น่าสนใจให้ได้ขบคิดกันต่อนะคะว่า ถ้าเราสามารถสอนให้ร่างกายของเราหันมาใช้แหล่งพลังงานที่สะอาดและมีประสิทธิภาพมากกว่าอย่างไขมันได้สำเร็จ จะมีศักยภาพอะไรอีกบ้างที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเรา ที่รอการปลดล็อก